เอาลงช่องเหลืองลาบปลาตองน้ำนะครับพ่อครับ
ฮะ
ช่องอันผมเฮ็ดวาว
นั่นบ่
นี่ อธิบายน้ำนะครับนี่เรื่องไทย
เออนี่คือการเพียด เขาเอิ้นเพียดง่าเพียดง่า อยู่ไสเขาก็เฮ็ดคือกันแต่ว่าก็เฮ็ดบางคนก็บ่เฮ็ด แต่ว่าอยู่นี่พ่อเฮ็ด
ใส่ปลากด
การ วิธีใส่ปลากด แต่งหน้าง่าเขาเอิ้น ให้มันดู
ใบยองครับพ่อนี่ครับ
ต้นก้างปลา
ต้นกลางปลา
มีสองอย่างที่เพียดได้ ใบบักใบบักยม กับ ต้นก้างปลา เขาเอื้อน กี่ตัวมันมาเขาว่าเป็นห้างมดแดงไปสนา
ตุ่มตุ่ม
วิธีใส่ตุ้มปลากด ขึ้นเข้าไปบวก นี่ เออ ขายก็ขาย ปีนี้ไม่ได้ขายจากหลังเลยปีนี้ เขาเอื้อนปิดปิดหนาปิดง่าไว้จักหน่อยหนก
เสือกคัดไปบ่ครับ
อืม เนี่ยแค่นี้จงปองไว้แค่นี้ นี่ค่อยโยนลงมาให้พ่อนะ
ครับ
ส่งลงไป ค่อยย้อนลงไปตุ่มนี่ พอลงไปทางก่อน
ไม่โยนลงนี่แล้วครับว่าหั่น
โยนแล้ว
อืมครับไปแล้วครับ
ค่อยส่งลงไปให้พ่อพ่อ
เพิ่นเอิ้นหวยหยังนี่ครับ
ห่วยส้ม
หวยส้มครับ
ตกลงไปโค้งพุ่น
ยาวหอดโค้งเลยบ่ครับ
บ่มันจะเป็นไฟ เป็นไฟโตน
อืม
โตนลงโค้งพุ่น
บรรยากาศดีครับ หุบห้วยเทียน บ้านห้วยเทียน ทางเป็นปองลงไปเล่นมาป่ะ
อืมเป็นพักอยู่ เดี๋ยวจงทางเช็คทางก่อน
บ่มีหนูมีหยังบ่ครับ
โอ้ยามนั่นก็มีกันแล้ว
ยามหนาวพุ่นบ่ครับ
เออยามเข่ายามน้ำเขากับ
อืม
หาอ้อย
หนูผุก ไปแล้วครับกว่าจะลงฮอดน้ำได้
เดินทางลงแล้ว
วิถีครับนี่ครับ บ่แม่นแนวง่าย ใส่ไว้หม้องน้ำตื้นนี่บ่ครับพ่อ
ฮะ
ใส่ไว้หม้องน้ำตื้นนี่บ่ครับหรือว่าลงไปลึกพุ่น
ก็บ่ตื้นเท่าใดแล้ว เดี๋ยวให้เบิ่ง
น้ำไหลแห้ง อยู่พุ่นบ่มีน้ำจังซี่อยู่พุ่นมีแต่คลองน้ำปลาเสือกับซี่เลย แต่ว่าทางซี่หมู่ผมก็บ่ได้อยู่ไกลเด้ ห่างประมาณ ห้าหกโลพุ่นล่ะห่างซี่
น้ำซี่นะ
แม่นครับ
โอ้ยหาหกโลก็ไปหากินได้มีปรากฏ แต่สิบโลพอไปใส่อยู่ปากชมพอก็ยังไปเนาะ
คัน คันฮู้วิธีใส่ก็สิคืออยู่ครับ
เบิ้ง พอสิสอนเบิ้งเลยถ้าอยากได้ไปใส่นะ
อยู่หั่นปลาหมูทอกปลาอิหยังหมู่นี่ เขาเจ้าก็ได้ได้ไปซื้อเขาเจ้ามากินอยู่
นี่หม่องใส่มีปรากฏ เดี๋ยวพ่อ ให้ตุ้มไปใส่ก็ได้เลย ไม่ได้ยาก มาตุ้มส่งมา
ส่งตุ่มครับพี่น้อง หัดเสียกไว้พร้อม
ยกขึ้นนะยกคามขึ้นมา แล้วก็คอยป้อนเชือก
จับใส่เลยผมจับโทรศัพท์อยู่มือหนึ่งเอา เอา
เออ เออปล่อยสดก็ได้เอาปล่อยเลย
อึ๊บ
เออ
มาแล้วครับ
เอาดันมาให้ดิ
โอ้
ปวด
งา
ไปแค่เดียวเลย อันเอาไปเพียดอันนี้เสียบอ้อมตุ้มเนี่ย
ครับ อึ๊บ นี่ครับว่ามันง่าย
พอมาผู้เดียวพอกัน เงี้ยเงี้ยเงี้ย
<laughs> สัวสิได้อยู่ได้อยากได้กิน ผมบ่ได้ลงไปแล้วครับเพอเพิ่นลงไปในน้ำพุ่นครับพุ่นน่ะ
โอ้ ป่าเรียน
สิคือก็เอาเหลือมเฮ็ดอันสูตรอยู่ตี้เนาะ แต่ว่าสิบ่ได้อยู่ยามนำพอหวังเด้อครับนี่ครับคลิปนี้สิเอาลงให้เบิ่งวิธีการใส่ซื่อๆคันเอามายามตรงมื้ออื่นเช้าครับ เป็นคลิปหน้าโอกาสรุ่นพุ่นเลยยามเพิ่นยามตุ่มจังสิมาใหม่ ช่องเหลืองลาปะตองช่วงนี้บ่ได้ลงวาวครับลงเทิงบังไฟลงเทิงใส่ตุ่มเอาเอาทุแนวล่ะ
เอาบังไฟนี่ยังบ่ได้เฮ็ดติโอ้นั่นยังบ่เซาเล่นอยู่ติ
บ่เศร้าครับพ่อบังไฟน้อยผมจูดจนหอดเขาออกห่วงหมดครับ ไฟน้อยไหมครับพ่อ ยี่สิบกว่าเส้นนี่ไหม โอ้น้ำว่ามันตื้น ลึกเติบ ยางลงไปหาหมองปักหลัก
มันเป็นไส้เลยนี่
เพียงแอวแล้ว
ขวดลงเป็นหม่องซะก่อนขวดลงหม่องให้ก้นตุ้มตั้งได้
สักหลักไว้
หมาเด้อ ตดมาเท่านึง
มือหนึงนี่ใส่เทียหลังกับพ่ออ่านบ่ครับ
โอ้แต่มันเข่าเลยแต่มันเข่าก็ข้างเข่าซื้อละ สี่หาโลนี่ก็ผ่านแล้ว
ครับ
แต่มันเข่านะ แต่มาขั้นมัน
แต่ส่วนที่ใส่แล้วหลังหนึ่งกับเมื่อย
ปาด มัน ตอนใส่มันเลยตอนหามดแดงมันลำบากอ่ะ
จะข้างหมดแดงอยู่ไสเนาะ
<coughs> ต้องไปเลาะหาเดี๋ยว
ใส่ห้างหมดแดงเป็น ตัวล่อ น้ำไหลมาทางโค้งพอดี หลักๆไว้ครับนี่ครับ หลักเป็น ตั้งหลักไว้
ใส่ไว้แล้วบ่พอก็ลามไว้ ย่านไปน้ำน้ำมัน น้ำร้อนมาถ้าฝนตกไม่แห้งนี่ น้ำมันธรรมดาน้ำนี่
ไปอาลาดเลยเนาะ
โอ้ย
<laughs> ต้องมีการลามเสือกไว้น้ำตุ่ม นี่ครับ
เออ ลงไป
ใส่ลงไป
ต้องใส่หันหน้าหันปากลงไปทางน้ำไหล
ปากลงทั้งน้ำไหลไปพุ่นบ่ครับ
เออหันปากหน้าไปทาง น้ำไหล
คันหันมาสวนน้ำเป็นยังไงครับมันบ่เข้า
หันทวนน้ำมัน ขี่ซ้ายเขาไปอัดเบิดแล้ว
อืม
เอายางในรถล็อกกันจังเอาเชือก พวก เคยไปน้ำน้ำ หลังหนึ่ง
น้ำใดบ่บ่ครับ
บัว
ดู
หลังนั้นเข่าสูงสุดสิบสามโลหลังนั้น
มี
เสียดายก็ยังนี่ แต่ตุ้มหลังเนี่ยมันหมานกับหมาในแท้เลย
ครับ
ของพ่อกับหมาของพ่อเขาไง ลุงผ้าเป็นคนเฮ็ดให้
ครับ
ของพ่อของพ่อนี่เฮ็ดเอาเอง
ครับ
พ่อ ตะกี้เฮ็ดบ่เป็นหรอกออกไปมาเออ มีวีซ่าทักสร้างอยู่กันเลยหัดเฮ็ดเอากันเลย
ครับ
จนเท่าซุมื้อนี่แหละเฮ็ดเอาเบิด นี่ควัดลงไปหมอแล้วก็ถมดินไปเท่านี้เอาตีน เคลียร์ดินถมตีนมัน น้ำไหลแห้งก็บ่ได้ มันสิเอามันสิ ปั้นเอาขี้ดินอยู่ใต้ก้นแล้วปัจจุบันมันสิกลายเป็นตุ่มลอยนะ
ครับ
อืม
ห้ามร้อยเลยนะครับ
ตุ่มลอยตุ่มมันเขินดินมันก็บ่เข้าแล้วป่า
ครับ
ต้องไหลพอดีพอดีคือจังสี่พอแล้วนี่ ไหลคอยไหลกับปู แห้งไหลกับบ่ดี ใส่ยาก
ยังเสือก ไล่ออกมาผูก เสือกมัดไว้เล่นบ่ครับ
โอ้มัด
มัดใส่หลักไว้
มัดใส่นี่บ่พอกับลามใส่ต้นไม้ไว้ กันไหลกันไปน้ำน้ำมันเอาแน่บ่ได้กับฝนกับฟ้าย่ำนี่
บ่แมันยามหนาวเนาะครับ
อืม
ยามหนาวมาใส่บ่ครับ
ใส่ใส่จนน้ำน้ำเป็นสีกระจาน้ำเป็น ใสแน่บ่ใสแน่นะพอใส่จนจังสั้นแล้วจน คือน้ำสีกระจานี่ ถ้าที่เขาก็คือเขาพวกประหลาด
ครับ
ประหลาดเขาดีช่วงนั้น ประหลาดนี่
ตัวใหญ่ๆเนาะประหลาด
แมน คือปลาลดนี่แหละ เขาทีละ สามสี่โลหุ่นประหลาดแต่มันเข่าอะ
หมดแดงลงทางปากบ่ครับ
เอาเนื้อใส่ ก่อนที่ใส่เนื้อกับแต่งก่อนแล้ว แต่งตัวก่อนแล้วเนี่ย เสียบ เสียบอ้อมตุ้มแล้ว แล้วก็แต่ง
บ่แม่นแนวง่าย
เสียบอ้อมบ่พอก็เสียบแต่งหนาง่ายอีก เฮ็ดเป็นทาง
อืม
คือจัง อันทางเขา หน้าเจดีย์เป็นซั่น
ครับ รอนั่นนะครับ
ลุงผ้าเราละเอียด ใส่ใจเย็นพร้อมลุงผ้านะ เขาใส่เครื่องชั่วโมงเราใส่เป็น เป็นชั่วโมง
โอ้โห หลังเดียวนี่ครับ
ของบ่ถึงยี่สิบนาที พอมึงเร็วพอเถามึง
แต่งองค์ทรงเครื่องทางเขา ต้องปักลงไปมุดลงไปปัก อ้อม
ใส่หกหลายกับบ่ดี อันเพียดเพียดหกหลายก็ได้
เพียดนะเพิ่นเพียด
เขาเอื้อนเพียดหนาตุ้ม แต่งหน้าง่าได้บัดนี้
ต้องใจเย็นเพื่อน ใส่หลังหนึ่งนี่ฝ่าวว่าได้
พอเคยได้อยังนี่เต็มที่ก็บ่เกิน สี่โล
โอ้ซีโร่กับว่าหน่อยได้ครับ <laughs> กันมาปรากฏซีโร่
เพื่อมันสิมาท่อนเด้อหำ มันมาเบิดเบิดมันมีอะไรมันมาเขาเบิดได้ถ้ามันมีอะไรน่ะ
มาเป็นกลุ่มเล่นมาครับ
แต่ว่าเบิดแล้วมันก็สิค่อยขึ้นมาใหม่
อืม ต้นแม่น้ำนี่มันจะใส่กับ
ฮะ
ต้นน้ำนี่
บ้าน ผมบ้านกลางบ้านทั้งเทิง
ไหลลงมาตะพุ่นนะครับ
แมน
น้ำจากภูเขาเนาะช่วงนี้น้ำ ไหล ลำห้วย ผักนาครับ เริ่มตั้งแต่มาเขาก็จับเวลาได้สิบหกนาทีครับ
มันหมานเด้อหล่ะเอ้ย
น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมง ในคลิปนี้ ผมเสียลงในช่องเหลืองลาปะตองครับ ช่องแห่งการ ใส่วิถีชีวิต
เอิ้นวิถีชีวิตการใส่ตุ้มปลากดว่าซั่น
ครับ
เดี๋ยวพอจะส่งไปให้ดอกถ้ามันโอเคนะ สาธุอนุโมทนาแหละมันผ่าน
<laughs>
ให้มันเข้า <laughs> ไม่ยังดอก
เอามื้อนี้เอาวิธีการใส่ก่อนครับ
เออ
ได้บ่ได้จังว่ากันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าจังมายาม มื้อเช้านี่บ่ได้อยู่นะ
เมื่อตอนแรกเนี่ยบอก
แม่นครับ เพิ่นนั่นมีเรียนยามเช้าครับ
เออมีเรียนยามเช้า
แม่น เรียนอีกสองเดือนนึงครับพ่อ แล้วแล้ว
คือว่าไปฝึกงานแล้วนะ
ฝึกงานตุลาพุ่นครับ
บอก
ไปยื่นเอกสารไว้ซื้อครับไปติดต่อไว้เขาก็รับแล้วล่ะครับ อยู่ใกล้บ้านนะครับพ่อ
อืม
น่าจะซ้ำ บ้านห้วยเป้านี่แม่บ้านทั้งหน้ากับบ้านเฮานี่แม่ บ่ไกลเด้ครับ
เออมองกันไปเฮ็ดงานน่ะ
แม่นครับอำเภอกับบ้าน
มาหาบ้านต้นน่ะบอก
แม่นครับ เอาหมู่บ้านบ่ไกลกันครับ
อืม
ใหญ่ๆอยู่รออำเภอ นี่ครับ
เดี๋ยวสิเฮ็ด ให้อยู่เทิงบกให้เบิ่งดอก
ปักจนว่าหมดครับ อยู่ในน้ำเขาบ่ฮู้ว่าเพิ่นปักเป็นจังไดครับแต่ว่าลงไปปักจนอ้อมเบิดแล้ว
โอเค ใส่เหยื่อไปเถอะเนี่ย
ใส่เหงื่อสุดท้ายบ่ครับใส่เหงื่อ ห้างหมดแดงครับเตรียมไปแล้วอยู่ใน นี่ครับ ยาม แหล่
ใส่เหยื่อก็บ่แม่นใส่ซื่อๆเด้ต้องเอาน้ำมันล่อน้ำส้มน้ำส้มมดแดง
อืม
ขยำขยำให้น้ำส้มมันออก ใส่
หลังนี้พอวังถือว่าทำเวลาเร็วครับยี่สิบนาที บ่น่าจะถึงครึ่งชั่วโมงครับ
พอ เตรียมเตรียมตัวมาเลยนะ
อืมเอาเนี่ยครับ เตรียมมาหมดแล้วครับนี่ครับขยำให้ มดแดงมันเหี่ยวออก เทลง ครับ อันนี้ไม่ยังครับพ่อถุงอยู่ในถุง
มันมดแดงเบิดนี่
โอ้ใส่บ่หน่อยตัวนี้
โอ้ย
วานอ้อมครับ
ปล่อยให้มันไหลลงไป
อืม
มาเด้
ของหมักปลาเป็นยังแล้วมั้งครับมดแดงเนี่ยครับ
อ เอิ้นกันมากิน สามหั่งพุ่นแล้ว
เข้าไปบ่มีตายตัวนี้ครับปลากดนี่ครับ
ฮะ
ยามมายามกับว่าท่านตายเห็นบ่ครับ
บัว ที่ออกอ่าโลดแล้วท่าน
ยือ หมดแดงสามหั่งครับเบิ่งครับ โอ้ เอาไปใส่ต้มส่วนหาก้อยปลานี่หายากเป็นหั่งหมดแดง
พ่อเสี่ยวมาเลี้ยงอยู่ เลี้ยงที่เขาเฮ็ดน่ะเลี้ยงใส่กระปุกนะ
ครับลองเบิ่งครับผมว่ามันบ่ยากเด้
บ่ยากดอก
ยามมันจังบ่ได้หายากเนาะครับ
มาที่นี่เหลือไว้เท่านี้เอาไปอ้อยหนางาเนี่ย
ครับอืม หน้างาเอาไปใส่จั่งใดบัดครับ เอามุดลงไปแล้ว
เรียบร้อย
ปิดบัดนี้ เป็นอันเรียบร้อย สลักง่า บนล็อกกึบเรียบร้อยครับ เตรียมรอครับ
มามาเด้อ อยู่ไหนก็เอิ้นกันมา
จมมนต์ใส่คาถาสุดท้าย
ตามเชือกกันทีนี่ แบบนึงเสร็จละ
ครับใช้เวลายี่สิบเอ็ดนาทีครับ ตั้งแต่ล่มไปถาง <laughs> ปลาขึ้นมา ว่าใช้เวลาบ่โดนครับ
หอดบ่เชือกก็ได้เออ
เสือก
เชือกมันหน่อยบ่วะ
ลามกันไว้อีก หาฝนมาแห้งเนาะครับมื้อแลง
อืม
คันฝนมาคันมันเข้าแล้วมันก็ออกบ่ได้ดอกติเนาะครับ
บ่ เอาเราระวังแต่ตู้เขาอย่างเดียว
ครับเฮาบ่ฮู้ว่าเวลามันเข้ายามใด
อืม
มันอาจจะเข้าขึ้นนี่น้ำนิ่งกับเขาแล้วก็มีเนาะ เงียบนี่มันก็มาแล้ว ลามครับใส่เสือกลามตุ่มไว้
มันมาเด้อน้องฟ้าเอ้ย
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เจ้า
หลังนี้ปีนกลับขึ้นมาแล้วครับ
มันป่าโดนปะเนี่ยมันน่าจะ จะขึ้นมาแน่แล้วล่ะ มองใต้โรงเรียนน่ะมองใต้โรงเรียนพอไปใส่วังงวดวัง วังหน้ามางวดวังหันได้สามโลกว่าอยู่
โอ้สามโลกับบ่หน่อยปลากด ใกล้ๆบ้านครับหากินใกล้บ้านครับนี่ครับ
มันมัน มันอยู่ไม่แห้งมันมันไว้ก่อนล่ะ
เดี๋ยวจะเอาคลิปไปให้พ่อผมมึงครับ หาเรา อยากมันใส่
อ้าวอยากใส่บ่อึดดอกตุ้มพอ
นี่ ระวังปีนขึ้นมาแล้วครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
ไปเรียบร้อย <laughs> คลิปหน้าค่อยว่ากันไหม
ครับ